สิบคำถามยอดฮิตที่คนถามเข้ามาในเพจมากที่สุดก่อนการพิจารณาทำเลสิคคำถามที่หนึ่งค่ะ เวลาลืมตา ลืมตาไม่ขึ้น เห็นแสงจ้าแล้วไม่สบายตา การทำเลสิกจะสามารถช่วยรักษาอาการเหล่านี้ได้หรือไม่คำตอบของหมอนะคะ หมอคิดว่าเราจะต้องหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ก่อนว่า เราเห็นแสงจ้าแล้วไม่สบายตานั้นเกิดจากอะไร บางครั้งก็เกิดจากอาการตาแห้งก็ได้ ถ้าเกิดจากตาแห้งแล้วรักษาตาแห้งก่อน ก็น่าทำเลสิก แต่การทำเลสิกไม่ได้รักษาอาการเหล่านี้เลยนะคะ การทำเลสิกอ่ะแค่เพื่อเพียงให้เราอ่ะไม่ได้ใช้แว่นเท่านั้นฉะนั้นประเด็นสำคัญคือจัดการหาสาเหตุและรักษา แล้วถ้าอยากทำเลสิกได้หรือไม่ได้มาว่ากันเป็นอย่างนี้ค่ะคำถามที่สองนะคะ คือการที่เขาเนี่ยเห็นหยากไย่ลอยไปมาก่อนทำเลสิกเขาก็เลยสงสัยว่าพอทำเลสิกแล้วจะเห็นชัดขึ้นไหม น่าทำหรือเปล่า การที่เห็นหยากไย่ลอยไปมาส่วนใหญ่จะเกิดจากน้ำวุ้นเสื่อม ในคนที่สายตาสั้นเยอะแน่นอน เราจะเจอภาวะน้ำวุ้นเสื่อม แล้วก็เห็นจุดดำลอยไปมา ซึ่งหลังผ่าตัดหลังทำเลสิกแล้วไม่ได้ใช้แว่นแล้ว การมองเห็นสิ่งเหล่านี้จะชัดขึ้นหมอแนะนำเลยว่าถ้าเรารู้สึกรำคาญ เราอาจจะไม่ทำเนาะ เพราะว่าเราจะเห็นชัดขึ้นแล้วทำให้เรารำคาญ ถามตัวเองให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราดูไอ้เจ้า vitreous floater หรือจุดดำลอยไปมาแล้วเราไม่รำคาญ ก็สามารถทำเลสิกได้ ภายใต้การตรวจจอตาอย่างละเอียดว่าไม่มีรูฉีก ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องซ่อมแซมจอตาก่อนทำค่ะ ข้อที่สามเป็นเรื่องของสายตานิ่งค่ะ ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยสายตานิ่งหรือยัง และหมอจะพอทราบได้ไหม หลังจากที่ตรวจละเอียดนะคะ การตรวจละเอียดจะพอบอกได้คร่าวๆ แต่ประวัติที่สำคัญของค่าแว่นที่เราใส่หรือค่าคอนแทคเลนส์ที่เราใส่ หรือประวัติของการเปลี่ยนแว่นบ่อยจะเป็นตัวที่ทำให้หมอสงสัยมากกว่าการตรวจวันเดียว ทีนี้กรณีที่มาแล้วหมอมีความสงสัย เคสแบบนี้หมอจะนัดให้มาดูแล้วก็มาวัดสายตาซ้ำหลายๆครั้ง จนกว่าจะมั่นใจถึงจะแนะนำให้ผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องใจเย็นมากๆค่ะ ที่จะรู้ว่าตอนนี้ตานิ่งหรือยังน่าทำหรือยังนะคะ รอให้ได้ค่ะข้อสี่ คนที่มีอาการตาแห้งจะสามารถทำ Relexsmile ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือว่าได้ แต่ว่าเราควรจะต้องรักษาตาแห้งนั้นให้น้อยจนทำแล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงน้อยนะคะ ในที่นี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของอะไรบ้าง คนตาแห้งการวัดสายตาบางทีอ่ะในภาวะตาแห้งนี่วัดได้อีกอย่างหนึ่ง ตาชุ่มชื้นวัดได้อีกอย่างหนึ่ง เราอยากได้ค่าสายตาตอนที่ตาไม่แห้งหรือมีความชุ่มชื้นพอเพียง พอตาแห้งแล้วแล้วเราไม่ยอมไปรักษาก่อนแล้วทำเนี่ย แม้ว่า Relexsmile จะทำให้ตาไม่แห้ง แต่ยังไงก็แห้งเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้เกิดภาวะแห้งซ้ำซ้อนแบบนั้นนะคะ จึงแนะนำว่าถ้าเรามีภาวะตาแห้งให้รักษาอาการตาแห้งเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำ Relexsmile เมื่ออาการตาแห้งนั้นดีขึ้นและหายค่ะ ข้อห้านะคะ กรณีที่มีปัญหา เรื่องของรูม่านตามีขนาดโตกว่าปกติ เราจะเลือกวิธีไหนดี ก็มีการ study มาแล้วว่าการทำ ReLEx SMILE ช่วยเรื่องของการเกิดแสงจ้ากลางคืนน้อยกว่าวิธีอื่น อันนี้เป็น study ของทางวิชาการเลย ซึ่งมีการศึกษาว่าการทำ ReLEx SMILE มีการเกิดแสงจ้าน้อยกว่าการรักษาสายตาวิธีอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นให้เลือกทำ ReLEx SMILE ถ้าทำได้ ข้อที่ หก ผลการรักษาสายตาในระยะยาวแต่ละวิธีเหมือนกันหรือเปล่า ก็อาจจะแตกต่างกันในลักษณะของกลุ่ม flap กับไม่ flap คือเปิดฝากระจกตาหรือไม่เปิดฝากระจกตา กลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตาจะคงสภาพรูปร่างลูกตาได้แข็งแรงกว่ากลุ่มที่เปิดฝากระจกตานะคะ กลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตาก็ได้แก่ PRK กับ Smile ข้อที่ เจ็ด นะคะคนไข้อยากให้อธิบายว่าภาวะจอตาบางจะเหมือนกับกระจกตาบางไหม กระจกตากับจอตาอยู่คนละที่ กระจกตาอยู่ด้านหน้า จอตาอยู่ด้านหลัง กระจกตาบางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเลสิกไม่ได้ แต่จอตาบางอาจจะทำเลสิกได้ ถ้าเกิดว่ามีรูก็ซ่อมแซมซะ หรือว่า follow up ดูไปเรื่อยๆ ถ้า กระจกตาบางทำเลสิกไม่ได้ แต่จอตาบาง แล้วกระจกตาหนาอาจจะทำเลสิกได้ อันนี้น่าจะตามหมอทันนะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสิ่งที่บอกว่าทำเลสิกได้หรือไม่ได้อยู่ที่กระจกตาค่ะ ข้อแปดนะคะ เวลาทำตาแล้วเนี่ยในผลระยะยาวจะมีปัญหาเรื่องของการขับรถกลางคืนหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยกัน แล้วเราจะตอบได้เมื่อมาตรวจ เพราะว่าถ้ามาตรวจแล้วเจอเช่น รูม่านตาโต อันนี้ก็จะมีผลต่อการขับรถกลางคืน ซึ่งลำบากขึ้น หรือค่าสายตาที่เยอะมาก สั้นมากๆ เอียงมากๆ อันนี้ก็จะมีโอกาส เพราะว่าเวลาทำเลสิกเนี่ยต้องเจียระไนเยอะ กลุ่มนี้ก็จะทำให้การมองเห็นตอนกลางคืนไม่ค่อยสบายตา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มตาแห้ง พวกนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาในเวลากลางคืนได้ สรุปความเสี่ยงของการเกิดปัญหาของการมองในเวลากลางคืน คือรูม่านตาใหญ่ ค่าสายตาเยอะมากๆ และตาแห้ง เพราะฉะนั้นจะรู้ว่าเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องมาตรวจให้ละเอียดเลย ถึงจะตอบได้นะคะ ข้อเก้านะคะ หลังคลอด เมื่อไหร่จะมาทำเลสิกได้ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้หมอจะบอกว่าให้ประจำเดือนมาแล้วก็ไม่ได้ให้นมน้องแล้ว หรือว่าให้น้อยๆแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้มาทำ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีผลของฮอร์โมนใดๆเลยนะคะ ต่อค่าสายตาค่ะ ข้อที่สิบค่ะ คนที่มีปัญหากล้ามเนื้อตา เช่นตาเข ตาเหล่จะสามารถทำเลสิกได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะต้องปรึกษาหมอกล้ามเนื้อตาก่อน เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ย จะต้องไม่มีความเสี่ยงเรื่องของการเห็นภาพซ้อนเลยนะคะ หลายคนที่เราทำเนี่ย บางคนเขาใช้แว่นเป็นแบบปริซึมก่อน บางคนเนี่ยคุณหมอกล้ามเนื้อตาบอกว่าจะต้องผ่ากล้ามเนื้อตาก่อน อันเนี้ยก็อยากจะให้ปรึกษา specialist ทางด้านกล้ามเนื้อตาว่าปลอดภัยก่อนถึงจะมาทำเลสิกนะคะ ทำได้สบายใจได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะเสียเวลานิดนึงนะคะ